ผู้พา เดเม็ด
แม่เจ้าชอบมันเสือเนี่ย
มอนสวัสดีแล้วก็สบายดียามแรงๆพี่น้องทุกคนเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ เมื่อนี้แม่ตาน้อยก็คิดว่าจะไปหาเบิ่งผักคะได้พี่น้องเอ้ยจักชิมีหรือบ่ได้มีหรือบ่มีกับไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ว่าอะไรอย่าห้างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกายสิได้ไปหาเบิ่งผักคะก่อนบ่ได้หาผักคะอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเห็นพี่เลยก็เอานะว่าแต่แนวกินนะ
คุณนั่น
ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณเอฟ
ตีเท่าเย้
ซี ทุกท่านเนาะที่เขาเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อพอเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ กลับไปไปพี่น้องไปไปหาเบิ่งหน่อไม้นะแม่ตาน้อยไป พาวหาพี่น้องเอ้ยหากินไว้กินมื้อแรงนะเดี๋ยวค่อยกะจะได้ลงดำหน้าคือเก้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้าค่อยกะยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็แล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บแม่น้องแตนเพิ่นก็แล้วมาแล้วยังทอคอยเนี่ยยังบ่ทันแล้วช้าก็มู่พี่น้องเอ้ยไปหากินมื้อนี้กะไปทีมเก่าทีมเดิมพี่น้องเอ้ยไปกับว่าภูผาตาน้อยคือเก่านะมื้อนี้ไปได้ชงเชิงงามนะพี่น้องเอ้ยนี่เกือบงามผมหมกอีหมกงามเพราะว่า
สบายดีล่ะ
มี เอฟ ซี เพ่นพระเงินมาเฮ้ยซื้อนะพี่น้อง
สบายดีป้าลุ ง
พอดีเพ่นเห็นอัน
เด็กดีป้าลุง
เพ่นเห็นอันว่าผู้พาตาน้อยเพ่นบ่มีชงเชอเกือบถือๆนะเพ่นก็เลยพระเงินมาเฮ้ยซื้อนะแต่ว่าเกือบตุกเกือบโบกนะบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินบ่จุบนะเงินเมิดก่อนก็เลยบ่ได้ซื้อนะนี่นะ
แม่
ฮะ
ป้าขึ้นอีกจีเอ็ดเบาปะ
ไปคุดแมงกะจี้
เอง
ไปไป ว่าผู้ผาไปโยนไปคุดแมงกะจี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องไปเห็นแมงกะจี้นะ
นี่สองคุยเอ็ดเบาละ
นะ สิแล้ว บ่าวตาน้อยกับชุกล้อมานำพี่น้องเอ้ย ไปหากินก็ได้
นี่
เห็นเด้อ
เห็น เห็นหูมันละ
ในช่องคุย ช่องหู
เราคุยได้จะเอาคุยคุยได้ปะ บังคับบันได
บ่าวผู้ผาเป็นคุดแมงกะจี้กับคุ้งแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ่าวตาน้อยเป็นนางเผานะผู้ผาเป็นผู้คุด
กินเจอะ จะเป็นตัวเจอะใจ ยกเลยไปแต่ขี้ควายเลยเว้ยเด็ดมาเนี่ย
อืม สิเด้อได้นะบ่แมงกะจี้นะโอ้ย
ที่อินนะ
ตัวมันใหญ่นึงเนาะ
ที่อิน
แมงกะจี้จาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เอาละเอา
เปิดแต่ดังกันนะ
อืมให้เสียงกระดังไหม
ลูกแต่แต่เขียวอยู่
ลูกมันก็ใช่แซวอยู่ บ่าวผู้ผาเป็นกะคูนอีอะไรพี่น้องเอ้ยแมงกะจี้นะ
เฮ้ยดามไม่ได้
อ่าตาน้อยเป็นกะยืนเผา
น้ำไม่ได้
หากระได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยแมงกะจี้กะอันนี้นะตัวที่ชองบ่าวผู้ผาเป็นคูนนี่นะ น้องเป็นกะยืนท่าอยู่ตะพี่ กุ้งนะบ่าวผู้ผา นะ กุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ผาเป็นกะ
แต่ขี้คอ
อืม อีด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 อยู่บ่นะแม่นบ่
ไปเลย
อ่าน โอ้ตัวยืดบ่ตัวนี้
เชื่ออะไร
ยืดบ่เอาไหมล่ะ
เยอะเลย
ชี้เลยล่ะ เห็นเลย ตัวใหญ่นี่เนาะ
ว่า
บ่าวผู้พาเป็นชวนไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้บงอยู่นะอันแคมเดินนี่นะพี่น้อง พี่เห็นหน่อไม้ชี้เลย
เงิน
ฮะ ซับพี่เลยนะนะ
ไหม
ซับไปเพื่อไม้นะ ซับมันนี่เพื่อซับเอาลูกไม้ฮั่น
เนี่ย อืม เห็นแล้ว ทำไมต้องโยนนี่ นี่
เอออันนะดงเยอะนะ
ว่าเราเยอะนะ
อืม ไอ้ชับ ยุ่งแห้งหลาย
ไปเลย
หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหากระอ้อนะ ยังมาท่านอ้อชู มีตั้มนึง ปูพาพี่ช้าเอากะ โอ้ยดงน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่กระดงบางเยอะพี่วะนี่ปูพามันก็เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะหน่อไม้บงนี่นะ หามือต้ม เออ
เงินเข้าบ้าน
เอามาไอ้เพอบักลาเอามาไอ้เพอ
อือหือ
ไอ้เพอ
ทำปัก
อืม เจ้าก็อย่างพี่ชุปะ
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย
หอยหอมเห็นหอยหอมอีพี่น้องเอ้ยนี่ผู้ผาเป็นเห็น เออ ว่าผู้ผาเป็นเฮาอยู่ไหนเพิ่นนะพี่น้องมานี่ ไหนก่อนหน่อไม้เพิ่นนะโอ้ ได้แล้วหนึ่ง
เอาเอาก่อน
สองอันพี่ว่า หืม เออ
มาเอาเงิน
ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ ส่งดูเลยนี่ ผู้พาไปจับที่นี่ ได้อีแล้วได้พี่น้องเอ้ย ผู้พาได้ หาหน่อไม้ชวนมาหาหน่อไม้ แม้ว่ามีมากก็เยอะมาก ผ้าพิษมาสิ หาหน่อไม้มาต้มเป็นว่า
ดงดงได้จะไป
อืมบาดตาน้อยเพ่นเก็บหน่อไม้เชือกยังพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงไปพร้อม อืม คุณแม่กะจีอะไรพี่น้องเอ้ย ผู้ผากะ กับน้องเพ่นพอได้คุณแม่กะจีนะ
มันมันไม่ได้ตรงกัน
น้อยหนึ่ง
เออ
พี่เลื่อนน้อยนะ
มันจีจ้ะ
แม่กะจีนะ
จ้าจ้าจ้า กูเลิก
อย่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันหาหน่อไม้กับพาเดียวมาหาผักคะแล้วบัดนี้ คือบ่คำเป็นตันเอาเอาไม่ตัดตัดเอา
คุณดาว
โอ้ยบรรยากาศไม่ได้ฮ้อนอะไรเนาะ
ดี
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ปวดเลย
นี่นี่นี่
ปวดว่าแดดเลย
แม่โจนี่นะ
ฮะ
แม่โจ
อาเจ้า
ป้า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 เนี่ยป้า เอาต้มป้า ไปเมื่อ วันนี้
ผู้พาตาน้อยไปจมหอน แดดลีนะเนาะ
คุกไม่ได้ดิคุกไม่ได้คุกไม่ได้ดิ
ได้ชองช้ำมือละแดดนี่กะ แดดแท้แดดว่า
คือคือค่ะ ค่ะ
ผักคะกระปุกน้ำกับพี่ท่านเนาะเมื่อวานนี่แม่น้องแตนเพิ่นมาหาหน่อไม้นะหาหน่อไม้หน้าคอยนี่แม่น้องแตนเพิ่นเอา น้องเอ้ย มันก็เลย มาอย่างน้อยนึงนะ ตอนเขาเห็นว่านี่เจ็บบักหลายนึง
ไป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 
ผักคะกำลังเริ่มป่งเนาะ
ไป
โอ้แดดนี่ก็พิลึกโอ้ ปวดประแดดเนาะแดดแท้แดดว่า หาบาวภูผาเป็นเห็นพี่น้องเอ้ยยอดใหญ่ยอดจุหลีปิดเอา
ขึ้นกินกว่าจำจุคนอยู่
เอ้ย
เอ๊ะคือคิดตัวมันควายผ้าละ
ตรงควายผ้าอ๋ออยู่ในขี้ดินเนาะ ก็เลยไปเอาควายผ้านะ นี่ยอดนี่กะยอดนักกวายนี่ งามนะยอดนี่กะ ก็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  อืมน้ำหลาย
แล้ว เอาไว้ที่ซ่า
นี่คุณแม่
เห็นนี่พี่น้องไอ้ปลาคะนะเบิ่งปิ้นเอาอีกก่อน
เอ๊ะคุณแม่อยู่นี่
ก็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 คุณแม่นชิเลอ
ท่านในปากทางนะ
ว่าละคุดได้หนามทั้งหมดปลาคะ
ไอ้ล่ะมันลงให้
โอ้ย อือหือ แดดก็ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้อ่าแต่บรรยากาศมื้อนี้ก็ ฮ้อนอบเอาดิ
นี่นี่แม่ปากกายนี่
เออ
ปากนี่
น้ำโง่เลยใช่ไหม
บางหลายนึงเปล่า หลายก็เอานี่ก่อนผู้ผาเป็นเอิญพี่น้องเอ้ยพระน่าหลายพี่ว่า
มาแล้วบอกอ้าวที่มาเลย มาจับตัวนี้เออจับตัวนี้
แดดฮ้อนบาดตะน้อยยังกันแดดฮ้อนนะให้ แดดฮ้อนก็ห้าวห่มนะเนาะแดดฮ้อนนี่ยังให้อยู่ ผ้าทั้งหมดอันนี้ โอ้ยไก่น้อยนี่ก็อยู่หัวตีนยิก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  มองนี่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยอันนี้อันนี้บ่เลิกภูผาพี่เอิญว่าหลายนะ
เออนั้นแล้ว
หากำลังป่งกำลังงามเลยนะก็ก็เจ็บดิน้ำน้ำไหลดิ
อ้าวจะต้องแตะพูด
อืม อืม พี่ลึกแล้วอันนี้พี่ลึกฮอนอบเอาอันนี้เนาะก้อนเมฆไปเชื่อมืดเด้ มามาเฮานี่
เจอโมกเจอเจอ ตุ้มซื้อนี่ได้แล้วเจอเจอเจอมันถึง
ว่าคำเป็นเอาพี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อนอันนี้เนาะ พี่ลึกพี่ลือแดดเลย ฮ้อนแท้ฮ้อนวะอันนี้
ซ่อนเซนให้ได้ก๊กอันนี้นะฮาม ก๊กอันนี้
หยอดนี่งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ากำลังออกเนาะกำลังปก ยอดโจ้อันนี้ ที่ก็มีพี่ นี่
โอ้ย
อืม พักลีอยู่นำมือนี้เนาะ ป่งไปว่าอยู่ในหงนะ
คุณจะว่า เอ๊ะคุณเอาไว้ได้
ขึ้นเอาเผอ ฮะ
ขอ
ขึ้นเอาเผอวะ เฮ้ยเด้อ
ถึงพูดว่ายังยังไงไม่เฮ้ย
โก้ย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 
เลือดหัวพูดจังวะ
นอดน้ำมาเอาอยู่ไหนก็พี่น้องเอ้ยอยู่ไหนก็มี โก้ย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 น้ำปักเลย ตาน้อยกระกาดอย่างนี้เนาะการชุกรอ
แม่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 จะสั่งมักลายนึง
ก้อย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 
แม่
เออ
จะสั่งมักลายนึง
หลายหนึ่ง พี่เลิก
ส่งมาเลยเห็นแล้ว อันสี่นี่เลยเอ้ย
ฮอนตี เอ๊ะไม่ยังฮอนตี
ถือถือก็มันสีแบบนี้
โก้ยโก้ยโก้ย โอ้ยจะแม่น้ำลายเนาะ ได้เลยพี่น้องเอ้ยประคะกันนะนี่อ้าตัวเด็ดฮ้อนพี่น้องเอ้ยเฮ้อไหลชดชดอยู่ตอนนี้ก็ได้บ้าผู้พาเป็นกการคุดเม่นพี่น้องเอ้ยชิเลอร์เม่นนะผู้พา มาเบิ่งดู
เป็นแนวนี้
อ่าป่งจ่าวแล้วเนาะน่ะจ่าวกำลังจะยาวเลยนะ
เออมันเป็นแนวนี้
อืมปลาตัวพี่น้องเอ้ยนี่ บอกคำพี่น้องลงมางาอยู่เทิงนั่นลายดีนะ
โก้ย
ยอดโจโจ้ทั้งหมดอืมยอดใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ
กู
อ่าตัว
โจ้ยทำแต่น้อยละโจ้ย
น้ำปักเพิ่น เอาโจโจ้อยู่ นะ
มักคุณสุดนี่นะ
บงกินแล้วก็แบบว่าอัน
นี่แม่แม่ พ่อ นั่งนั่งก็บูเจ็บนี่นะคุณ
เบอร์มันลงเบอร์มันล่นเนาะเบอร์มันล่นแล้วก็มันก็เลยป่งนะเดี๋ยวนี้นะป่งกำลังป่งใหม่งามเลย
นี่
เชือกยางก่อนบ่คำเป็นผู้เอาคอยเป็นผู้เชือกกระยัง ลายดีเนาะ ตาน้อยกับการข้ออัน กระตุกดิน
พวกแล้วได้
น้องแก้วว่า เออ งามบ่คำเป็นดึกเนี่ยลายอีกงานเนี่ย ลายแท้ลายว่า ยอดใหญ่ๆทั้งหมด
นี่ แม่มันเวียดมันอยู่ตัวนานี่
เห็นเปล่า
อืม
นี่เด้ยอดกันนี้ใหญ่ๆนี่เด้ เอ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้ปิดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยนี่
บิวลงนะเสียงมันนะบิว
นี่ อ่าตัวตัวนี้งามขนาดลูก นี่ นี่อืมเป็นโผเป็นโผ นี่
จ้า
ตอนแรกละเคยแดดเนาะมาตอนเช้าก็ธรรมดาอยู่ตอนแรกมากนี่ป้าด เพื่อลึกลงดำหน้ากันจนมีจะได้ความฮ้อน
ออกมาเอาไอ้พ่ออันนี้นะพ่อ
แต่น้อยอย่าเคาะแก้วนะเฮ้ย พี่ลึกว่าฮ้อนเนาะบอกคำเป็นเขาเอาตาในพี่น้องเอ้ยผู้ตาในผู้หลายนะชี้ขยะอยู่ผู้
บักเล่ กินดูดิ
อืม
มันทำอ่าน
ลายอีอันโพเนี่ยเนาะ
นั่นนั่นนั่น
นี่อันบอกคำพี่ยื้อใช่นะ
นั่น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 
โอ้ยว่าตาน้อยเอ็ดจักกะตินละบาดนี่ จักกะตินแอนแอนเลย
นั่น
อ่ะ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 
น้อย โอ้งามเลย ไม่ละ
เธอนี่เพ้อหอนเป็นยาขึ้นถี
ของท่านแปะไป
โอ้ โอ้ไม่ได้เนาะไม่แม่นน้อยคือ
มามึงแม่นนะแม่นังกะ ก็แม่นถึงบุญกว่า
เอออิ่มแล้วอันเล่นอิ่มแล้ว เจ็บของเยอะแล้ว
เอาได้ก้อนเมฆเอ้ยหอนกระโดด
อันเล่นนี่นะกินนี่
จริงจริงท้องตุยปุ๊บ
โอ้
ว้ายน้องตุย
เป็นแต่ท้องตุ้ยว่าตัวยอดนี่เถอะ เป็นแต่ตุ้ยจะพี่ดีนะ
อืม นั่น แม่ เด็กกว่า
เอามาของน้องกันนะ
อาม่ากูละ น้องคุณแม่ นี่มันคือโลด วันนี้ได้ขึ้นมาอ้อแม่อ้อย โอ้บ้านทุกไป ไปเอาละนะ เดี๋ยวรอ เอาแล้วมาเกมนะว่า
มันไม่ตีก็บ้า เสือล่าง เสือล่างจะหอจับอะไรกี่เลยนะ เด็ดเลยนะ
โอ้ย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 คือน้ำเนาะ
อาจารย์ที่จะเธอบอก จิวนี่จิวเกิด
คืนคืนก่อน คือ เดี๋ยวมันปะมันยังดีนะ มันที่ตอนเราอยู่ครับมันอยู่ครับมันอยู่ก็อยู่กี่โลด ไม่ใช่แต่มาป้อนน้ำ
โอ้ยไก่นี่กันเนาะต้องไปเชื่อไปน้ำเนาะ
อิ่มแล้วกินแต่แต่
เออบอกคำเป็นแมนพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่ๆทั้งหมดตะถึงพุ่นนะ เออ
ไปน้ำให้กินด้วยเลยนะ เก็บไว้ จับมีเรียนแอปอ่ะ ได้หาดับให้ดับหน้า
ไหนตกละ ตาน้อยก็บอกนะบ่าวเพ่นไปหาดำไม้ดำหน้าไปโอ้อยู่แต่ไหนผู้พี่น้องเอ้ยผู้ บ่ อ่ะบ่คำเป็นเมน อ่าตัวยอดใหญ่ๆถึงหมดเลย โอ้ ก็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  เออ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  ได้เลยพี่น้องเอ้ยพะคะกันนี่ยอดใหญ่ๆทั้งหมดค่อยแมนเมื่อกี้นี่ แมนตะเด็ดพี่น้องเอ้ยคือหลายชุดๆโอ้ยอย่าห้องนะ
กินหับได้นะ
ปิดไอ้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำดิ
เล่นเล่นไม่
นี่
มาที่นี่มาพวกที่นี่ นั่นแต่เข้าแล้วเข้าแล้ว นี่
เขตห้องละคนจะตกบ่ฮึ แม่ตาน้อยก็ย่าอะไรพี่น้องเอ้ยเอาปลาคะนะปลาตัวโหนนี่พี่น้องเฮ้ยอะไรชดๆควายกันนี่นะมาหากินหญ้า คือคนนี่
ตามบุญเจ้านะ
เดี๋ยวค่อยกันจะได้ลงไปหาดำหน้าก็พี่น้องกันไปนี่ก่อนที่ลงดำหน้าก็เออพี่น้องเยี่ยมเมืองปะคะก่อนก็เนาะว่ามันจะได้อยู่ปะคะนะ มาเยี่ยมเมืองกระยังปะคะของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยว่ามันจะได้หลายอยู่บ่หรือมันเนี่ยเลย ปลาตัวปะคะนี่ได้บักหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้ากินแต่ น้อยคนนะมันสิบ่มืดนี่นะได้หลายอีหลีก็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  นอดยอดก็ใหญ่นะอ่าตัวมีแต่น้ำกับน้ำพุ่นนะบักหลายนึงเอาขึ้นมานี่กะ โอ้อยู่ทางลุมอีกยังทางลุมอีก อืมจนจะว่าจะครึ่งก็ยัง จำนี้ก็โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรงพุ่นละค่อยก็จะได้หาไอ้ยุยกินนะเดี๋ยวจะได้ลงหาดำหน้าก่อน แม้แต่น้อยดำหน้าก็ได้เฮือที่โชงพี่น้องอันนี้เฮือที่สามนะแต่ว่ามันมีเฮือใหญ่ได้เฮือน้อยๆทั้งหมดนี่หลายคนทำก็ ห้าหกคน ผู้พาไปเอ็ดรถข่าอยู่ผู้ เบิ้งในค่อยไกลที่ได้ลงน้ำลงดำเขาก็มานี่ น้อยแล้วนะกันจังน้อยจังน้อย
เออ กินหูน้องหู ผู้ผู้อย่างดีโดด จุงรูปผู้ลูก
นี่นี่คนหัวหน้าของที่นี่นะเลาะเอา คิดได้ค่ะ
ติดของโดนนั่น จักเลยมันจักเลย มันลงตรงขนาดฟาดนั่น
ว่าเลยเลยตามันตาเลยเลย
นั่งอะไร
มันไปเที่ยวหน้ามัน
มาตรงคุณ เอาไปลบเนาะการ ลุกมันก็น้ำลุกที่มันลงเขา คิดมาสองสามป้า
แม่ตาน้อยกับย่าและพี่น้องเอ้ยดำหน้านะเพราะว่าเมื่อนี้นะขึ้นตะเวนน้อยๆนึงนะเพราะว่าบ้าผู้อัน บ้าผู้พากับตาน้อยเพิ่นอยากกินข้าวนะเคี้ยวขึ้นอยู่แต่ แต่ค่ะบ่ข้ามกับแม่ค่อยอันกับบ่ชนพอค่อยยังบ่ทันขึ้นนะค่อยขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยกับที่ได้ย้างมือหาไอ้กินก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ไอ้กินท่าเขาก็แม่ตาน้อยกะสิได้ชมผักคะก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาตัวพี่น้องนี่เห็ดเพิ่งงามอะไรนะ น้าบ่าวค่อยเอาเพิ่งเขาควายแล้วเพิ่นเห็นนะเพิ่นก็เลยเอามาเมื่อเดี๋ยวค่อยกะสิได้แกงเชี่ยวน้ำเดียวผักคะอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิได้หาช่อมผักคะก็มานี่นะ งามมีเนาะเห็ดเพิ่งเนาะกำลังพอดีงามเป็นแต่แซ่บเลยนะบ่าวผู้พาเพิ่นก็ขึ้นแล้วแม่เพิ่นอยากกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยอ่าตัวขึ้นมาแล้วก็ม้วนเฮาม้วนเฮาเลยนะ กินข้าวกับลาบซีนควายที่ค่อยชี้มาแต่ เมืองมือเว้นนี่พี่น้องเอ้ย
ไปอะ
เอาผักคะเอาก่อนพี่น้องเอ้ยแต่น้อยจัดการไปเลยอีนั่นนะ โอ้ยหนามลายดิผักคะก็ได้
หาเนี่ยเป็นนั่นกุ๊กนะ
อืมบักลายนี่เนาะ โอ้ แม่งกะจีตาน้อยกะอียออียออียออยู่โอ
น่าขี้มันนะนะ
้
นี่นะขี้มันนี่นะ
จีเด้อ
เนี่ยขี้บดทุนโยนเลย
ปลาตัวพี่น้องเอ้ยผักคะคอยมานี่ได้ลายดีนะเฮ็ดเพิ่งก็ได้พี่น้องเอ้ยผักคะกับบักงามๆนะ นี่งามอีหลี เดี๋ยวคือบ่าวภูผาเป็นชมชมชอยนะเดี๋ยวชมผักคะก็พี่น้องเอ้ย อืม นี่ตัวที่บอกคำเป็นตัดอ่อนแล้วก็ไม่ได้ชมนะ ชมแต่ว่าตัวแก่ๆนะตัวนี้ยอดง่ายคักอะไร
ไม่ต้องเดินเบะ
ลงด้นไหมลงผู้เดียวละย่านเถอะ
อันนี้ดิตัดวันนี้ค่ะ
โง่โง่ควายก็ดีมีย่านเถอะ
แต่อันนี้โมตัดบอก
ตัดท่านละตัดขามือนะ พี่มาเถอะท่านละคำ อย่าง ยอมตีนเห็ด
แม่อันนั้นติดเล็กกันเด้อ
อืม ยอมตีนเห็ดจะชอมรถ
มัน ไม่ต้องไปเดินดัก วิญญาณหรือว่า
เห็ดก็งามงามเนาะทำเนาะ อืมเห็ดก็ได้ ปลาก็พอดีงาม พอดีแซ่บกำลังอ่อนๆ
อืออันนี้แต่อ่ะ
สาวบิวเป็นกันนึ่งข้าวกับคำพี่น้องอยู่ที่กับหากระชุกเดี๋ยวนี้นะ ช่วยยัง สาวบิวเป็นนึ่งข้าวชุกเดี๋ยวค่อยไก่จะได้เอ็ดกินได้ไหมนี่ ซ้อมเลยแล้วแล้วผักค้าค่อยกับซ้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวล้างก่อน ล้างแกงก่อน
แม่ต้องน้ำ แม่ร่วงน้ำซักมือไปล้างมันเด้อ
เอ้ยน้ำลายแค่นี้ละได้
อืม
กักมือดีได้ เฮ็ดกับแกงเชื่อน้ำเดียวนี่ ก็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 อ่าว่าทานชู ล้างชงน้ำนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
แม่เป็นผู้พบทนายคำแพง คำแพงเออ
อ้าว
มันนะ
ตำเจียวชื่อแกงก็พี่น้องเอ้ย อ้าวคุณพากระจักเอ็ดไปเลยเนาะ มีบ่กือนี่กือมืดบ่ อ้าวกือมืด กือก็มืดแล้ว ตำแจ่วแรกพี่น้องเอ้ยปรุงเครื่องแกงก่อน
อากาศกัน
อ่ามาคิดค่อยกัน เช็ดแป้งหนูก่อนโอ้ มันเป็นตะเซ่เนาะ
ต้องเงินในเผลอ
หม้อแกงค่อยกาได้ปรุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยค้างหม้อแล้วบัดนี้คือชาบีเป็นค้าง หม้อใหญ่ขนาดลูกมือนี้ หม้อแกงปลาคะแม้แต่น้อยก็เริ่มพุดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะ เห็ดพึ่งอยู่ทางหลุม
โอ้มันจะแซ่บเลยวะ
เดี๋ยวรออีกจังน้อยนึงพี่น้องเอ้ยปรุงหากินข้าวนะ
มันเนาะ
แกงปลาคะค่อยกระชุกพี่น้องเอ้ยปลาคำเป็นปรุง คนกระตกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะพอดีรถหน้าคอยแถวแคบนะมันมีน้ำนะมันห้าวนะพอดีเลยฝนตกลงมานะ พอแม่ค่อยกระหากระเมื่อเมื่อกี้นี่นะยังเมื่อบ้านนะยังพันหอดดอกฝนตกห้ามเลยนะ เดี๋ยวตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยฟ้าตกฝนกระตกแห้งอะไรนะ อู้ฝนตกลมพัด โมเมนต์ฝนละลาได้มีลมพอไหมนะ
กาแฟ
อืมอืม
อะไรนะ แม่
เออเออ
แม่
เออ
กาแฟ
เออเออเอออีบิวเป้กระเป้ นี่พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยไม่เนี่ยนะแกงผักขานี่พี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมากินข้าวแรกนะแม่ตาน้อยมามื้อนี้นะกินตะเว้นแน่น้อยนึงนะกินข้าวแรกนะโอ้เต้าบ่าวตาน้อยเป็นกระไดผู้โมนเฮาโมนเฮานี่
ว่าจะเม ละ
อือหือคืออะไรแซ่บเนาะ นี่ผู้พาเพิ่นกะ
โอ้โหงานตะน้อย ไปแล้ว
ไม่ได้เอาว่าเนี่ย
โอ้โหไอ้ตักหรอก เอาโล่งพอแล้วนะ
โอ้ยเฮ้ยบ้าบ้า โลกพอนี่
เออโล่งนะ อ๋อจบ กินผักอะไร
เอาฟ้าพวกนี้แม่พูด เอาที่ได้ยังไงอ่ะ คุยเรียกตกนะอันตกก็ล้มตกก็ล้ม
โตกระล่มโตกระล่ม
อะคือ
สุดท้ายมันก็ได้ปิ้งปลา อะไรอ่ะ อะไร
แสบเยอะแสบเลย
ข้าวเนี่ยนะ อ่าต้องผลพีดมาแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้โอ้ยข้าวตาพล ข้าวตาพลทำไปบ้าละ แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าแล้วโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละ